ค่ะค่ะ อันนี้เป็นอัตราค่าลดหย่อนต่างๆนะคะ เข้าคลิกที่ฐานการกำหนดระบบเหมือนเดิมนะคะ เลือกแก้ไขข้อกำหนดค่าลดหย่อนในการคำนวณภาษีค่ะ ในโจทย์มีให้ว่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวหักได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หกหมื่น ถูก ไม่ต้องแก้แล้วนะคะ แล้วก็ลดหย่อนผู้มีเงินได้ไม่เกิน สามหมื่น เงินได้ก็อันนี้ไม่ต้องแก้แล้ว แล้วก็อัตราประกันสังคมครึ่งปีแรก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ ครึ่งปีแรก เงินสมทบกองทุนประกันสังคม ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อัตราประกันสังคมครึ่งปีหลัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ก็เป็นเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ครึ่งปีหลังนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การบันทึกอัตราค่าลดหย่อนนะคะ ถ้าเกิดมีโจทย์ให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็เปลี่ยนแปลงตาม ตามโจทย์ได้เลยนะคะ